สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก็ น่าจะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนะคะ แต่ก็ไปรอบสุดท้ายนะคะ ไปรอบ VIP เนาะพี่น้องจ๋า รอบแรกไม่มานะคะ รอบพิเศษไม่มาเนาะพี่น้องเนาะของวันที่14นะคะ สรุปผลก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่15นะคะ พี่น้องจ๋า22กับ12มาแต่ตัววิ่งนะคะ หลุดบนหลุดล่างสำหรับฮานอย3นอยของเรานะคะ รอบปกตินะคะ รอบปกติรูดไม่ถึง59นะคะ ถ้ารูดถึงนี่ถึงเลยนะคะ มานะคะ ตัวเด่นมา ถ้ารูดถึงก็ถึง95เลยนะคะ59เนาะเพียนรูดไม่ถึงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างทุกแนวทางก็เจาะให้แต่ตัวที่ชอบนะคะ ก็ไม่มาหลุดบน14 14ตัววิ่งมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ตัววิ่งมา2เด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับ14ล่างนะคะ ก็เจาะไม่แตกอีกนะคะ ไป สูตร1นะคะ มาเนาะ14สูตรวัดสูตร1เม็ดเดียวนะคะ มา14เนาะ สำหรับรอบ VIP นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับรอบ VIP มารอบสุดท้ายจริงๆนะคะ รอบสุดท้ายจริงๆมา5อีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า5มา2เด้ง3เด้งเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับ เด่น5นะคะ ก็มา54นะคะ ตรงๆเนาะตัวที่ชอบนะคะ54ตัวชอบนะคะ ส่วน05มาอีกแล้วนะคะ มารอบ VIP นะคะ ตัวชอบนะคะ ตามกำลังรายวันของเรามานะคะ ถ้ารูดโอ้ยน่าเสียดายเพียนรูดไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มารอบสุดท้ายจริงๆเลือกสุดท้ายนะคะ ก็ยังดีดีกว่าไม่มานะคะ พี่น้องจ๋า ไปรับชมรับฟังต่อนะคะสำหรับวันที่15เนาะ วันที่15นะคะ เดือน4ปี64นะคะ แนวทาง ฮานอย3นอยนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก็ยังเป็น3นอยอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะ เด่นนะคะ เด่น3กับ2นะคะ สูตรวัดใจจะให้2ตัวนะคะ ตัวเด่น สำหรับตัววิ่งก็จะให้2ตัวเช่นกันนะคะ วิ่ง7กับ0นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ทางคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับ3นะคะ ก็จะมี 30 31 32 35 และ 39 รูดได้ถึง 39 เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 2 อุ้ยลืมใส่ 37 น่าเสียดายไม่เป็นไรนะคะ ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมใส่แพ็คคู่ด้วยนะคะ มารูด2กันนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะให้แค่5คู่นะคะ พี่น้องจ๋า 2ก็จะมีนะคะ 20 21 21 2 2 2 2จะมาอีกหรือเปล่าวัดใจดูนะคะ 22 23มีแล้วนะคะ 25 27นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เพียรก็ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะมา 100% นะคะ เพียงแต่ ทำลงไปตามสูตรนะคะ เจาะตามสูตรกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชอบ 30 31 32 นะคะ 20 21 27 นะคะ ถ้าชื่นชอบเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ แคปหน้าจอจดไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะคะ สมหวังปรารถนาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ